สวัสดีครับจากทางบ้านสวนนะครับ วันนี้ เราจะพามาดู ปลากินข้าวกันนะครับ เพราะว่าทางบ้านสวนเราไม่ได้ให้แค่อาหารปลาอย่างเดียว เรายังให้ เศษข้าวที่เหลือด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าปลากินข้าวจริงไหม ปลาที่บ่อของเราก็จะมีปลาบึก ปลาทับทิม ปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ ปริมาณข้าวที่เราให้เราจะให้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จะไม่ให้มากจนเกินไป เพื่อป้องกันปลาท้องอืดตาย แล้วก็ เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียนะครับ ปลาที่เราเลี้ยงต้องขอบอกก่อนนะครับว่า เราไม่ได้เลี้ยงขายไว้เป็นหลักนะครับ เราจะเลี้ยงไว้กินภายในครอบครัว แล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน ส่วนที่เหลือเราก็จะแบ่งขายออกไปบ้าง เพื่อ